สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการหาผลบวกผลลบโดยใช้ค่าประมาณนะคะ หลักการวิธีการง่ายๆเลยก็คือ ก่อนหน้านี้เราเรียนไปแล้วใช่ไหมการนำค่าประมาณไปใช้ใช่ไหมคะก็คือให้นักเรียนพิจารณาตัวตั้งกับตัวบวก หรือตัวตั้งกับตัวลบนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาสอง สองจำนวนนี้นะคะว่านักเรียนจะประมาณสองจำนวนนี้ให้เป็นค่าเต็มอะไรเออให้เป็นเต็มอะไรก็ได้ จากนั้นให้นักเรียนนำค่าประมาณของทั้งสองจำนวนนั้นนะคะ มาบวกกันเราก็จะได้เป็นการประมาณค่าผลบวกแล้วก็ผลลบนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอ่ายกตัวอย่างเช่นนี่นะคะ อ่ะ คำตอบของ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม บวกกับ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ประมาณเท่าใด นักเรียนจะเห็นว่าเวลาคำถามเขามานะคะ ตรงนี้เขาจะเขียนว่าประมาณใช่ไหมเออดังนั้นที่เราอย่างที่ครูบอกก็คือหนูต้องคิดเอาเองว่าหนูจะประมาณเต็มหมื่นก็ได้เต็มพันก็ได้เต็มร้อยก็ได้เอาที่หนูสะดวกเอาที่ไม่ใช่ที่สะดวกเอาที่ค่าที่มันประมาณมามันจะเป็นค่าที่ใกล้เคียงกับจำนวนจริงมากที่สุดและเป็นไปได้มากที่สุดนะคะอย่างเช่นคำตัวเนี้ยหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสามหนูจะไปประมาณเต็มล้านได้ปะก็ไม่ได้ใช่ไหมถ้าประมาณเต็มล้านมันก็จะกลายเป็นศูนย์ทันทีแบบนี้มันก็ไม่ได้หนูก็ต้องดูค่าประมาณจำนวนเต็มที่มันเหมาะสมด้วยนะคะอย่างเช่นเด็กผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาจะประมาณให้เป็นจำนวนเต็ม พันนะคะอ่าเด็กผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาจะประมาณให้เป็นจำนวนเต็มพันเขาก็เลยประมาณมาเลยเห็นไหมเขาก็ประมาณตัวนี้มาอ่าประมาณตัวนี้มาได้มีค่าประมาณเท่านี้ใช่ไหมคะก็คือเต็มพันก็คือทวนนิดนึงอ่ะเต็มพันหนูก็ลอกมาก่อนใช่ไหมลอกหนึ่งกับสองมาก่อนใช่ไหมคะแล้วหนูก็ดูว่าหนูจะเอาห้าหรือเอาหกไปดูตัวข้างหลังเอาห้าหรือเอาหกมันสองใช่ไหมคะสองมันน้อยกว่าห้าหนูก็ต้องเอาห้าเห็นไหมคะจากนั้นเติมศูนย์ไปสามตัวเห็นไหมโอเคนะต่อไปเขาก็มาประมาณสีเขียวตัวนี้นะคะก็คือประมาณ อ่าก็คือ ประมาณตัวห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยตัวนี้ให้ประมาณเต็มพันใช่ไหมคะเราก็ไปประมาณที่หลักพันใช่ไหมก็คือหนูจะเอาเจ็ดหรือเอาแปดใช่ไหมคะตัวหน้าเขียนไปเหมือนเดิมก่อนทีนี้หนูจะเอาเจ็ดหรือเอาแปดไปดูตัวข้างหลังมากกว่าห้าหรือน้อยกว่าห้า มากกว่าห้าใช่ไหมคะ ถ้ามันมากกว่าห้าหนูก็ต้องเลือกตัวมากคือแปดใช่ป่ะ ดังนั้นหนูก็เขียนแปดไปและเติมศูนย์ไปสามตัวแบบนี้เราก็เลยได้ค่าประมาณของจำนวนนี้มาคือ ห้าหมื่นแปดร้อย นั่นเอง แล้วเราก็นำค่าประมาณของทั้งสองตัวนะคะนำค่าประมาณของตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มาบวกกันใช่ไหมคะ เราจะได้ค่าประมาณดังเช่นข้างล่างนี้นะ เห็นไหมคะ มาจากตรงนี้ ตัวนี้มาจากตัวนี้ แล้วเราก็จะได้มีค่าเท่ากับเท่านี้ เราก็เลยว่าได้ค่าประมาณของตัวนี้มีค่าประมาณเท่านี้นะคะ อ่ะส่วนผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาจะประมาณเป็นจำนวนเต็มเต็มหมื่นเขาไม่เต็มพันใช่ไหมคะ หนูก็ประมาณได้นะ ประมาณได้อ่ะเราก็มาประมาณเต็มหมื่นใช่ไหมคะ ตัวนี้ประมาณเต็มหมื่น หลักหมื่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลอกมาก่อนเลขหนึ่งที่อยู่ข้างหน้า แล้วหนูจะเอาสองหรือเอาสามดูข้างหลังเอาสามและเติมศูนย์ไปสี่ตัวใช่ไหมคะ แล้วห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเต็มหมื่นหนูก็จะเอาหกเอาห้าหรือเอาหกตัวข้างหลังมากกว่าห้าก็ต้องเอา หกใช่ไหมดังนั้นหนูประมาณได้หกหมื่นหนูก็เอาสองตัวเนี้ย อ่ะ เราก็จะต้องเอาสองตัวนี้นะคะอ่ะมาบวกกันเห็นไหมคะ ได้เท่านี้ อ่าได้หนึ่งหนึ่งแสนเก้าหมื่นเนี่ยคือค่าประมาณ เห็นไหมว่ามันมันก็ใกล้เคียงกันอยู่ใช่ไหมคะ ใกล้เคียงกันไหมสองตัวนี้ ก็ใกล้เคียงกันอยู่นะเออต่างกัน อยู่ประมาณ เจ็ดพัน ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นค่าประมาณที่ใกล้เคียงกันอยู่ ก็ดังนั้นเวลาคำตอบของแต่ละคนก็จะมีคำตอบในค่าประมาณไม่เหมือนกัน เพราะว่าบางคนอาจจะประมาณเต็มพัน บางคนประมาณเต็มร้อย บางคนประมาณเต็มหมื่น บางคนประมาณเต็มแสนอย่างเงี้ย แต่ว่าขอแค่ว่าเวลาเราเลือกจำนวนที่เราจะประมาณให้เต็มกับจำนวนใดๆนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องเลือกจำนวนที่มันเหมาะสมด้วยนะคะ โอเคนะ อ่ะ ลบก็เช่นเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเติมคำตอบลบกันเนาะคะ อ่ะ คำตอบของตัวนี้นะคะ ในช่องสีเหลืองๆนี้ มีค่าประมาณเท่าไร เท่าใดนะ เห็นไหม เห็นคำว่าประมาณไหม แสดงว่าเขาให้เราประมาณค่ามาใช่ไหม แต่ทีนี้เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าผมจะประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น ดังนั้น นักเรียนก็จะต้องประมาณสองตัวนี้ให้เป็นเต็มหมื่นนะคะ ต้องสองตัวนี้ เหมือนกันนะคะ ต้องเหมือนกันนะ สองตัวนี้ต้องเหมือนกัน อ่ะ ประมาณให้เต็มหมื่น อ่ะ หนูก็มาประมาณค่าใช่ไหมคะ หลักหมื่นอยู่ไหน หลักหมื่นคือเลขแปดใช่ไหมคะ ให้ทำไงก่อน ใส่ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าไปก่อนใช่ไหม ก็คือหนึ่งกับ เจ็ดใส่ไปก่อนใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาเลือกที่หลักหมื่นว่าเราจะเอาตัวเดิมหรือบวกไปหนึ่งก็คือหนูจะเอาแปดหรือเอาเก้าหนูก็ต้องไปดูตัวที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมว่ามันมากกว่าห้าหรือมันน้อยกว่าห้า อ่ะเก้ามันมากกว่าห้าใช่ไหมคะ ดังนั้นหนูก็ต้องเลือกตัวมากคือเลือกเก้าหนูก็ใส่เก้าไปแล้วก็ เติมศูนย์กี่ตัว สี่ตัวนะคะ อ่า นี่คือประมาณเต็มหมื่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาประมาณจำนวนนี้นะคะ หลักหมื่นอยู่นี่เลขสามนี่ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องลอกอะไรมาก่อน ลอกแปดก่อนนะคะ ลอกลอกเลขที่อยู่ข้างหน้ามาก่อน จากนั้นหนูก็มาดูว่าหนูจะเอาสามหรือเอาสี่ดูเลขข้างหลังมากกว่าห้าหรือน้อยกว่าห้า มากกว่าห้าดังนั้นหนูต้องเลือกตัวมากคือเอาสี่ใช่ไหมคะ และเติมศูนย์ไปกี่ตัวคะ สี่ตัวนะคะ โอเค ดังนั้นหนูก็จะได้หนึ่งแสนหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นใช่ไหมคะ อ่า ลบกับแปดแสนสี่หมื่น มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่าไหร่อ่ะ บางคนอาจจะหนูก็ตั้งลบเลยใช่ไหมคะ แปดแสนสี่หมื่นอ่ะเราก็เอามาลบกันว่ามีค่าเท่าไหร่ เห็นไหมเวลาเราลบ พอเราประมาณค่า ไอ้ตัวเลขข้างหลังมันจะเป็นศูนย์หมดเลยใช่ไหมมันจะลบง่ายใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็จะเหลือเท่านี้นะคะ เก้าแสนห้าหมื่น อ่ะ เวลาเราตอบเราก็ต้องตอบเป็นค่าประมาณ เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม ตอบเป็นค่าประมาณ เห็นเครื่องหมายตรงนี้ไหมคะ ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับ แต่เป็นเครื่องหมายประมาณค่าเนาะ เราก็จะต้องตอบโดยใช้เครื่องหมายประมาณค่า ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ เพราะมันเขาถามค่าประมาณแล้วเราก็ประมาณค่าของทั้งสองตัวแล้วเอามาหาคำตอบดังนั้นคำตอบจึงต้องเป็นคำตอบที่เป็นประมาณนะคะ อ่ะเราลองมาดูคนนี้เขาบอกว่า หนูจะประมาณเต็มแสนค่ะ อ่า หนูจะประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนค่ะ อ่า เต็มแสนหนูก็ประมาณเลย เต็มแสนหลักแสนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ อ่า ลอกตัวข้างหน้ามาก่อนคือเลขหนึ่ง ทีนี้หนูจะเอาเจ็ดหรือเอาแปด ดูตัวข้างหลังเอาเจ็ดหรือเอาแปด มากกว่าห้าก็ต้องเอาแปดใช่ไหมคะ แล้วหนูต้องเติมศูนย์ไปกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะคะ สาม สี่ ห้าตัว โอเค จากนั้นมาดูตรงนี้ประมาณเลขนี้ใช่ไหมคะ ได้แปด จะเอาแปดหรือเอาเก้าไม่มีตัวเลขข้างหน้าประมาณมาเลย ข้างหลังน้อยกว่าห้า เอาแปดนะคะ และเติมศูนย์ไปห้าตัวเนาะ สาม สี่ ห้า จากนั้นหนูจะได้ว่าหนึ่งล้านแปดแสนนะคะ ลบกับแปดแสน เห็นไหมง่ายเลย หนึ่งล้านแปดแสน ลบแปดแสน เหลือเท่าไหร่ เหลือหนึ่งล้าน เห็นไหมคะ เวลาเราประมาณค่า เราจะหาหาคำตอบได้ง่ายขึ้น ดังนั้น สองอันนี้ก็จะมีค่าประมาณหนึ่งล้าน โอเคป่ะ เสร็จแล้วนะคะ อ่า ต่อไป เด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่า หนูจะประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านค่ะ อ่า หนูจะประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านค่ะ อ่า เราก็มาดูเต็มล้าน ดูนะคะว่า เราจะมาดูกันว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เลือกสมเหตุสมผลไหมนะอ่ะ เต็มล้านนี่ใช่ไหมคะไม่มีตัวข้างหน้าก็ไม่ต้องลอกหนูก็ดูว่าหนูจะเอาหนึ่งหรือเอา สองอันนี้ ก็เป็น ต้องเลือกอะไรเลือกสองใช่ไหมเพราะเจ็ดมากกว่าห้าใช่ไหมคะและเติมศูนย์ไปกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว อ่าได้สองล้านอันนี้มีหลักล้านไหมคะ ไม่มีก็คือมันก็คือเลขศูนย์ใช่ป่ะแสดงว่าตัวเลขที่หนูจะเลือกไม่ศูนย์ก็หนึ่งใช่ไหมคะจะเลือกศูนย์หรือหนึ่งดูเลขข้างหลังเอาศูนย์หรือหนึ่ง มากกว่าห้าใช่ไหมแปดมากกว่าห้าหนูก็ต้องเลือกหนึ่งเห็นไหมคะ ลบง่ายไหมสองล้านลบหนึ่งล้าน ง่ายใช่ไหมคะอ่าหนูก็จะได้สองล้าน ลบหนึ่งล้าน เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับหนึ่งล้านใช่ไหมดังนั้นหนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยลบแปดแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยมีค่าประมาณ หนึ่งล้าน นี้นะคะ นักเรียนจดตามในลงในหนังสือได้เลยนะคะตัวนี้นะต่อไปเขาบอกว่าการหาคำตอบของของทั้งสามคนเมื่อกี้นี้นะคะคำตอบที่ได้สมเหตุสมผลหรือไม่เพราะเหตุใดหนูว่าคำตอบสมเหตุสมผลไหมคะ อ่ะดูคนแรกอ่ะดูคนแรกคนแรกเนี่ยเด็กผู้ชายนะคะใส่เสื้อสีขาวพื้นหลังสีส้มกลมๆสีส้มเนี่ยนะคะเขาได้เก้าแสนห้าหมื่นใช่ไหมพอเต็มพอใช้ประมาณจำนวนเต็มหมื่นเนี่ยคำตอบของเขาได้ประมาณเก้าแสนห้าหมื่น ผู้หญิงผมสั้นเสื้อสีฟ้าคนนี้เขาประมาณเต็มแสนคำตอบของเขาได้ประมาณหนึ่งล้านและเด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวติดกิ๊บโบสีชมพูคนนี้เขาประมาณเต็มล้านเขาได้คำตอบเป็นหนึ่งล้านนะคะก็คือเท่ากับคนนี้เท่าเท่ากับเสื้อสีฟ้าคนนี้แล้วก็หนูว่า ทั้งสองคนเนี้ยผู้หญิงทั้งสองคนน่ะมีคำตอบใกล้เคียงกับผู้ชายคนเสื้อสีขาวนี้ไหมคะใกล้เคียงกันไหม หนึ่งล้านกับเก้าแสนห้าหมื่นใกล้เคียงไหมลูก เออคำตอบเขาใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ หาคำตอบ ของตัวนี้และดูว่าคำตอบที่ได้สมเหตุสมผลหรือไม่ก็คือ ก่อนอื่นหนูก็คำตอบเขาค่อนข้างใกล้เคียงกันเนาะเออแต่ทีนี้เราจะมาดูว่าคำตอบที่เราได้สมเหตุสมผลหรือไม่หนูก็ต้องหาคำตอบจริงๆของอันเนี้ย ออกมาก่อนว่ามันเท่ากับเห็นไหมคะเครื่องหมายเท่ากับไม่ใช่เครื่องหมายประมาณ ว่า คำตอบจริงๆของจำนวนหนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยลบแปดแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเนี่ยคำตอบจริงๆของมันนะคะมันมีค่าใกล้เคียงกับค่าประมาณไหมถ้ามันมีค่าใกล้เคียงกันก็แสดงว่าค่าประมาณที่เราหามาของทั้งสามคนเมื่อกี้นะคะมันสมเหตุสมผล โอเคไหมอ่ะนี่เรามาลอง หาคำตอบกันนะคะเอ่อตรงไหนมีที่ว่างบ้าง ไม่มีที่ว่างสำหรับครู เอออ่ะตรงนี้เดี๋ยวคุณครูลบนะ เจ็ด แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ลบ แปด สาม เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ลบกัน อ่ะ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ ห้าลบเจ็ดไม่ได้ยืมใช่ไหมคะ เก้าเหลือแปด ห้าเป็นสิบห้า เจ็ดไว้ในใจ เจ็ดละแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เหลือแปดนะคะ แปดลบเก้าไม่ได้ยืมนี่เหลือเจ็ดเป็นสิบแปด เก้าไว้ในใจนับต่อไปให้ได้สิบแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เหลือเก้า เจ็ดลบสามเหลือสี่ เจ็ดลบแปดไม่ได้ยืม อันนี้เป็นสิบเจ็ด อันนี้เหลือศูนย์ แปดไว้ในใจนับต่อไปให้ได้สิบเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เก้า โอ้ย เกือบไม่มีอากาศหายใจกันเลยทีเดียว คิดอย่างรวดเร็วว่องไวเพราะเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบของเขาคือเก้าแสน เก้าแสน สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยใช่ไหมคะ หนูว่าคำตอบที่ได้สมเหตุสมผลไหมคะ สมเหตุสมผลไหม ใกล้เคียงไหม ใกล้เคียงกันไหม ถ้ามันใกล้เคียงก็แสดงว่าสมเหตุสมผล ถ้ามันไม่ใกล้เคียงก็ไม่สมเหตุสมผล อ่ะ รู้สึกว่าคนแรกจะใกล้เคียงสุดเลยใช่ป่ะ ของผู้ชายคนนี้จะใกล้เคียงสุดเลยใช่ไหมคะ เนี่ย เพราะว่าได้เก้าแสนห้าหมื่นใช่ไหมคะ ใกล้เคียงกับเก้าแสนสี่หมื่นมากที่สุดใช่ไหมคะ แต่ถ้าพอลองหนูประมาณอันนี้เต็มล้านมันก็จะได้เก้าแสนพอดีใช่ป่ะ เออ แล้วค่ามันใกล้เคียงไหม ใกล้เคียงไหมคะ ใกล้เคียงกันใช่ไหม ค่ามันพอๆอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว ก็แสดงว่าสมเหตุสมผล เพราะค่าประมาณที่ได้มีค่าใกล้เคียงกับผลลบ โอเค อ่ะ ต่อไปเรามาดู พิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะ ของคำตอบโดยใช้ค่าประมาณนะ ก็คือเวลาเราพิจารณาความสมเหตุสมผลก็คือเราก็ต้องดูว่าคำตอบเห็นไหม ตรงนี้คือค่าประมาณที่ได้ อันนี้คือคำตอบจริงๆใช่ไหมคะ ว่าสองตัวเนี้ยมันใกล้เคียงกันไหม ถ้ามันใกล้เคียงกันก็แสดงว่าสมเหตุสมผล ถ้ามันไม่ใกล้เคียงกันก็แสดงว่าไม่สมเหตุสมผลนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูความสมเหตุสมผลกัน สองข้อ นะคะโอเคเรามาดูความสมเหตุสมผลกันสองข้อนี้นะ ทีนี้เราก็ต้องมาลบจำนวนจริงๆก่อนใช่ไหมเจ็ดสิบห้าล้านอ่ะถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนก็ต้องไปลบในเศษกระดาษนะคะอ่ะคุณครูจะลบให้ในนี้เลยแล้วเดี๋ยวคุณครูจะลบออกนะ ลบกับสามล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้านะคะ เออ คือคุณครูเขียนสวยมากจ้ะอ่ะหนึ่งลบเก้าไม่ได้ยืมเหลือแปดหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมเก้าไว้ในใจนะต่อไปนี่สิบเอ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดเหลือ สองแปดลบศูนย์เหลือแปดห้าลบหนึ่งเหลือ สี่แปดลบแปดเหลือศูนย์เจ็ดลบห้าเหลือสองหกลบสองเหลือ สี่ห้าลบสามเหลือ สองเจ็ดไม่มีตัวลบดึงลงมาแสดงว่าค่าคำตอบจริงๆของตัวนี้คือเจ็ดสิบสองล้าน สี่แสนสองหมื่น สี่ร้อยแปดสิบสองนั่นเองอันนี้คือคำตอบจริงๆนะคะทีนี้เราก็ลองมาประมาณค่าดูอ่าเพื่อมาเช็คคำตอบที่เราประมาณค่าว่ามันจะสมเหตุสมผลหรือไม่ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เราก็มาดู พิจารณาความสมเหตุสมผลใช่ไหมนักเรียนก็ต้องมาประมาณก่อนใช่ไหมคะทีนี้ นักเรียนต้องคิดก่อนว่าหนูจะประมาณเต็มอะไรดีอ่าเต็มล้านเต็มแสนหรือหรือว่าเต็มหมื่นเต็มพันเต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าให้ครูแนะนำนะถ้าเลขเยอะๆประมาณนี้นะคะสักเต็มหมื่นเต็มแสนกำลังสวยนะเต็มหมื่นเต็มแสนกำลังสวยนะถ้าเต็มลดน้อยกว่านั้นนะคะเลขมันจะยิ่งเยอะพอเลขเยอะศูนย์ก็จะน้อยลงใช่ไหมเลขข้างหน้ามันเยอะนักเรียนก็ต้องลบเลขเยอะขึ้นคือพยายามประมาณค่าให้ให้ได้ศูนย์เยอะที่สุดอะค่ะเอออย่างอันเนี้ยมันเจ็ดสิบห้าล้านกับสามล้านมันก็ที่ที่ที่มันใกล้เคียงก็น่าจะไม่เต็มล้านก็เต็มแสนเนาะในการเลือกเต็มหมื่นก็ยังพอไหวอยู่แต่ถ้าไปเต็มพันเนี่ยเริ่มตัวเลขเยอะเริ่มจะทำให้เราบวกเลขลบเลขลำบากแล้วมันคือมันจะมันจะคิดคิดยากขึ้นถ้ายิ่งศูนย์เยอะเท่าไหร่มันจะคิดง่ายขึ้นเนาะดังนั้นครูขอเป็นแสนละกันกำลังสวยนะเป็นประมาณเต็มแสนนะคะกำลังสวยดังนั้นพอเต็มแสนครูก็ต้องลอกเลขที่อยู่หน้าหลักแสนมาก่อนใช่ไหมก็ได้เจ็ดห้าใช่ไหมคะแล้วก็เลือกดูว่าหลักแสนหนูจะเอาหกหรือเอาเจ็ดไปดูเลขข้างหลังเอาหกหรือเอาเจ็ด มากกว่าห้าใช่ไหมก็ต้องเอาเจ็ดแล้วเติมศูนย์กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าเติมศูนย์ห้าตัวนะคะ แบบนี้ โอเคไหมอ่ะถ้า จำนวนนี้ครู อ่าประมาณเป็นเต็มแสนจำนวนข้างหลังคุณครูก็ต้องประมาณเต็มแสนด้วยอ่ะหลักแสนครูคือเลขสองดังนั้นครูต้องลอกเลขที่อยู่ข้างหน้าหลักแสนไปก่อนคือเลข สามนะคะจากนั้น สองตัวนี้ครูก็ต้องสร้างช้อยก่อนว่าครูจะเอาสองหรือเอาสามใช่ไหมมาดูตัวข้างหลัง เอาสองหรือเอาสามเท่ากับห้าพอดีเลยก็ต้องเอา สามใช่ไหมดังนั้นเราก็ใส่สามไปแล้วเติมศูนย์ไปกี่ตัวนับหนึ่งสองสามสี่ห้าเติมศูนย์ไปห้าตัวนะคะ อ่ะ ก็จะได้มาแบบนี้ดังนั้นเราก็จะได้เจ็ดสิบห้าล้านเราก็เอาค่าประมาณที่เราประมาณเสร็จเรียบร้อยแล้วมาใส่นะคะ เจ็ดแสนลบกับสามล้านสามแสนเห็นไหมพอศูนย์มันเยอะๆเราก็จะลบ ง่ายขึ้นใช่ไหมคะฝั่งนี้มีศูนย์ห้าตัวฝั่งนี้ก็มีศูนย์ห้าตัวเอาใส่ไปเลยใช่ไหม ใส่ไปเลยห้าตัวแล้วหนูก็ค่อยเอาเจ็ดมาลบ สามเหลือ สี่ใช่ไหมคะแล้วก็เอาห้ามาลบสามเหลือ สองแล้วก็ดึงเจ็ดลงมาเห็นไหม เออง่ายขึ้นนะคะดังนั้นเจ็ดสิบห้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดลบสามล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้ามีค่าประมาณเห็นไหมเห็นเครื่องหมายประมาณตรงนี้ไหม อ่าหนูก็เอาใส่ค่าประมาณลงไปนะคะ เจ็ดสองสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามโอเคค่ะ ทีนี้หนูแสดงว่า ไอ้เจ็ดสิบสองล้านสี่แสนเนี่ยค่ะ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหมหนูก็ต้องใช้ตัวนี้ มาประกอบการตัดสินใจนะคะสองอันนี้ อ่ะ สองอันนี้อันนี้ กับอันนี้ว่ามันใกล้เคียงกันไหม ใกล้เคียงกันไหมคะ เอออันนี้คือคำตอบจริงๆใช่ไหม กับตัวนี้คำตอบประมาณใกล้เคียงไหมคะเราเต็มเต็มแสนใช่ไหมดังนั้นมันหายไปแค่สองหมื่นเองดังนั้นมันเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ โอเคมันใกล้เคียงกันอยู่ใช่ปะ มันไม่ได้ต่างกันแบบเป็นล้านเลยไม่ได้ต่างกันแบบโอ้ต่างกันห้าแสนเลยอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราประมาณเต็มแสนดังนั้นส่วนต่างมันก็จะอยู่แค่แค่ไม่ต้องไม่เกินประมาณห้าหมื่นอะไรประมาณนี้นะคะต้องใกล้เคียงกัน อ่ะข้อนี้ก็เหมือนเดิมนะคะหนูก็ต้องบวกก่อนเนาะตั้งบวกก่อนบวกเพื่อหาคำตอบจริงๆก่อนนะคะ แปดสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด หก สี่ ห้า หก อ่ะ บวกกันนะคะ เจ็ดบวกหกได้สิบสามทดหนึ่งเป็นสิบสองทดหนึ่ง ห้าบวกสี่เป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบทดหนึ่ง หกบวกสี่เป็นสิบเป็นสิบเอ็ดทดหนึ่ง แปดบวกแปดเป็นสิบหกทดหนึ่ง สิบทดหนึ่ง เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ทดหนึ่งเป็นห้าเป็นหนึ่งอ่ะ ตอนนี้เรื่องการบวกคุณครูจะไม่ไปช้าแล้วนะครูจะไปเร็วแล้วเพราะว่าเราเรียนกันมาหมดแล้วเนาะเรื่องการบวกอ่ะ เราก็ลอกคำตอบจริงๆลงไปนะคะ อ่านว่าอะไร จำนวนนี้อ่านว่าอะไรคะ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านแปดหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสามนะคะอ่านให้ถูกด้วยนะ เรียนมาแล้ว อ่ะ ต่อไปเราก็จะประมาณประมาณใช่ไหมอันนี้ร้อยกว่าล้าน อันนี้เจ็ดล้านเราควรจะประมาณเป็นเต็มอะไรดี ตั้งร้อยล้านอะ สักเต็ม ล้านไหมคะโอเคนะเดี๋ยวข้อนี้คุณครูจะประมาณเต็มล้านนะคะก็คือประมาณเลขนี้กับประมาณเลขนี้ใช่ไหมคะเต็มล้านทีนี้เราก็มาดูตัวนี้ก่อน เลขข้างหน้าลอกไปก่อนหนึ่ง สี่แล้วเราก็มาสร้างช้อยว่าจะเอาตัวเดิมคือหกหรือจะบวกไปหนึ่งคือเจ็ดจะเลือกตัวไหนให้ไปดูข้างหลังว่ามากกว่าห้าหรือน้อยกว่าห้า ถ้ามากกว่าห้าเลือกตัวที่มากกว่าใช่ไหมคือเจ็ดดังนั้นเติมศูนย์กี่ตัวนับตั้งแต่ตัวที่เราอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเติมศูนย์หกตัวนะคะ โอเค ต่อไปอันนี้ไม่มีตัวเลขข้างหน้าก็ไม่ต้องใส่เนาะเราก็จะเอาเจ็ดหรือเอาแปดดูข้างหลังเป็นสามดังนั้นเลือก เจ็ดนะคะแล้วเติมศูนย์ไปหกตัวเนาะ อ่ะต่อไปหนูก็จะได้อ่ะลอกค่าประมาณที่เราประมาณมาได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านบวก กับ เจ็ดล้านนะคะโอ้ง่ายไหมทีเนี้ยง่ายเลยเติมศูนย์ไปก่อนกี่ตัวลูกหกตัวใช่ไหมคะแล้วหนูก็เอาเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งแล้วหนูก็เอาสี่ไม่มีตัวบวกก็เป็นอะไรเลยห้าไปเลยเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ถ้วน หายหนึ่งห้าสี่นะเดี๋ยวคุณครูเขียนใหม่ หนึ่งห้าสี่อ่ะ บวกแล้วได้แบบนี้นะคะดังนั้นค่าประมาณเห็นไหมลูกนี่ประมาณก็จะประมาณได้แล้วก็เอามาใส่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านนะคะ แสดงว่าอ่ะหนูก็ลองพิจารณาแสดงว่าอันนี้คือตัวจริงจริงๆค่าจริงๆอันนี้คือค่าประมาณใกล้เคียงกันไหมคะ ใกล้เคียงไหม เออหายไปแปดหมื่นเองใช่ป่ะเทียบกับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านหายไปแปดหมื่นเองดังนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านเนี่ยเป็นคำตอบที่ทำไมคะ สมเหตุสมผลไหม สมเหตุสมผลเพราะหายไปนิดเดียวเองเนาะ อ่ะ ทีนี้การบ้านครั้งที่ ห้า แล้วนะคะ การบ้านครั้งที่ห้า หน้าที่ ห้าสิบแปด นะคะ มีกี่ข้อ อ่ะ ประมาณนี้ สี่ข้อนะคะ การบ้าน การบ้านครั้งที่ห้าแล้วนะ การบ้านห้านะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวอันนี้เป็นการบ้านนะคะ นักเรียนทำในนี้ได้เลย เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเจอกันในการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ดังนั้นครั้งหน้าให้นักเรียนเตรียมเครื่องคิดเลขมาด้วยนะ เตรียมเครื่องคิดเลขมา เราจะมากดเครื่องคิดเลขพร้อมกันนะคะ ดังนั้นเตรียมเครื่องคิดเลขมาให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ ไม่ต้องรีบทำนะคะ นักเรียนทำเรื่อยๆเนาะ ส่งส่งตอนไหนก็ได้ แค่ส่งก่อนเปิดเทอมนักเรียนค่อยดูไปวันละหนึ่งคลิปสองคลิป แต่ครูก็จะโพสต์ลงทิ้งไว้ให้เรื่อยๆ จนครบชั่วโมง ดังนั้นเราน่าจะครูจะโพสต์คลิปให้ประมาณ สิบสอง คลิป โดยรวมทั้งหมดแล้ว สิบสอง คลิป ครูก็จะทำคลิปให้เรื่อยๆ นักเรียนก็ทำเรื่อยๆ ไม่ต้องเร่งทำทีทีเดียววันเดียว ห้า คลิป หก คลิปนะคะ สักวันละคลิปไปเรื่อยๆเนาะ ค่อยๆดูนะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ